วันนี้BESTER EATS พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านบ้านยาย ร้านอาหารไทยโบราณรสชาติดั้งเดิมบรรยากาศเหมือนเราไปทานข้าวที่บ้านยายเลย เขาจะทำสดใหม่ทุกเมนู นี่เรานั่งรออาหารอยู่ที่โต๊ะยังได้ยินเสียงสากโขกโป๊กๆเลย เมนูที่เราลองวันนี้นะคะ เป็นข้าวตังพะแนงหมู เมนูเรียกน้ำย่อยที่ใครมาก็ต้องสั่งเมนูนี้ ข้าวตังทอดมาเหลืองพองกรอบพะแนงหมูสับรสชาติจัดจ้าน กลมกล่อมเรียกน้ำย่อยได้ดีเลยทีเดียว ต่อมาคือต้มกะทิปลาสลิดเมนูหากินยาก รสชาติจะคล้ายๆต้มโคล้งผสมกับต้มข่าไก่ รสชาติจะออกเค็มๆหวานๆตัดกัน เนื้อปลาสลิดเขาจะนำไปทอดก่อน ไม่มีความคาวเลย เนื้อจะแน่นๆ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ คือดีมาก และเมนูต่อมาที่เราได้ลองนะคะ ก็คือยอดมะพร้าวอ่อนผัดกุ้ง จานนี้จะกินง่ายๆ ยอดมะพร้าวอ่อนกรอบ ชิ้นพอดีคำ กุ้งเนื้อเด้ง ตัวใหญ่กำลังพอดีเลยค่ะ รสจานนี้นะคะจะออกไปทางหวานแบบเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ร้านนี้เขาดัดแปลงเอาตึกแถวมาทำเป็นร้านอาหาร บรรยากาศภายในร้านตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สไตล์วินเทจ มีโปสเตอร์หนังเก่าๆ พร้อมเปิดเพลงดังยุค 50 มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ พิกัดร้านนี้เป็นบ้านหลังเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ที่โชคชัย 4 ซอย 44 นะ ใครอยากไปลองอย่าลืมจองไปก่อนนะ เพราะเขาไม่ค่อยรับ walk in ค่ะ